จากเมนู บ่ได้มีเมนูเดียวครับ จากเมนูงูเอ่อเมนู ผัดเผ็ดงูแล้วก็จะมีเมนูอัน นี่ครับอืมครับหอมๆนี่ครับเนี่ย แกงหน่อไม้ครับ แกงหน่อไม้ใส่บวบใส่ผักขาครับโอ้ยครับ สุดยอดครับเมนูแรกนี่ครับสองเมนูครับ ผัดเผ็ดงูครับ แกงหน่อไม้ครับอาหาร แรงครับ โอ้ยสุดยอดครับ ม่ามครับ มาชิมกันครับ อืมอืม สุดยอดครับ สุดยอด อร่อยครับ นี่ครับ อย่างหน่อไม้ครับ ของแซ่บอาหารพื้นบ้าน อีสาน ครับ มีสันยอด อืมครับ ชิมสองเทียก็แซ่บสองเทียครับ <laughs> สุดยอดครับ อืม แซ่บอร่อย โอเค แกงหน่อไม้ครับ ครับแกงหน่อไม้แล้วก็สิมาผัดเผ็ดงูครับต่อไปครับ มาทำผัดเผ็ดงู แซ่บครับ ได้อ่านวันนี้คือว่าเป็นกินก๋วยเตี๋ยวเรือไปกินเจแล้ววะ
โอ้ยเพิ่งไป
เฮีย นั่นวะ
พัด
ครับว่า
หืม
นายอันอรันผู้ท่านแล้วครับก็วันนี้ กลับมาทุ่มจังหวะไอ้
กะเพราเด้งได้ดูนี่
กำลังเห็ดเมนูงูพอดีครับแก อันก็มาหาซื้อกับข้าวกับน้ำกิน
พัดว่าทำกับพัดทำกับพัดก็ต้องช่วย
เชื่อ
ใส่กล่องนะ
ผัดเผ็ดงูได้อันมือแรงเนี่ย ได้เห็นวะ นี่เนี่ย
ยัง
งู
ง่วง
งูเห่า
อุ้ยยาแย้ม
<laughs> เนี่ย งูได้แท้แล้วเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
ครับเมนูมาแล้วเนี่ย เชียร์บ่เดี๋ยว นี่ งูด้วยเนี่ย
เสือมาตั้งแต่วะ
ไอออดเอามาให้
โอ้ยนั่นแหละนี่งูสิงวะเนี่ย
เออ เออ จากงูยังล่ะแต่สิงูสิ
สิงเสียแล้ว
เนาะ
นาคอนด้า
อนาคอนดา <laughs> งูเหลี่ยมงูหลาม ครับอลันพุทธาแรกของเราครับ อะไรครับกลับมาลงช่องเหมือนเดิม ช่อง
ใช่
ครับ กลับมาลงช่องเรียบร้อยแล้วครับ อลันพุทธาแรก หลังจากพักคลิปไปช่วงนึง เออต้องเก๋ก็เอาเปิดแล้วบ่
อื่นอื่น
แล้วเริ่มมืออน อืม อ่าพี่เห็นลงอันคลิปเดียวไอ้ <laughs> สัมภาษณ์ ตอนใกล้ถึงฮอดเทศกาลกินเจ โอเคครับ จะสัมภาษณ์ อันครับ น้องครับ ช่อง คนกาฬสินธุ์อลันพุทธาแล่ อยู่ในทีมงานครับ เคยถ่ายคลิปน้องกันมากอะหลายคลิป แต่ก็มีโอกาสมีก็ไป ทำคลิปทำหยังน้องกันที่เก่าน่ะ แล้วเรียกเรื่องงานก็ <laughs> เรื่องงานก็ได้ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ ครับเดี๋ยว ไปดูผัดเผ็ดเมนูงู แกงหน่อไม้ด้วย ไม่ใช่แล้ว ครับบัดที่นี่ครับ ผัดเผ็ดงูครับบัดที่นี่เริ่มแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับ เนี่ยบักลายเลย นี่ครับ ผัดเผ็ดงูครับ ของครับเราจะใส่นี่ครับมันใบยี่หร่านะครับผักอีตูไทยครับ กลิ่นหอมๆอืม <laughs> เที่ยงก็ ใบโหระพา เอ้ยไม่ ใบกะเพรา นะครับใบอีตูไทยครับ เอาผัก ลงใส่ครับผัดเผ็ดครับ อ่าครับ เชฟพี่สุเวชครับ <laughs> รสเด็ด อร่อยเวียด <laughs> คุก อาหารตามสั่ง สี่แยกปากทางของเฮียครับลาบก้อยต้ม อาหารตามสั่ง ผัดเผ็ดงู ครับ หอมเลย นี่ ใส่แล้ว เปิดนะครับเมนูมันเนี่ยแซ่บพิเศษจังหน่อยครับ ของ ของป่าของหากินยากหน่อย ไม่ค่อยมีขายตามร้าน ค้า ทั่วไป สุดยอดครับ กลิ่นหอมครับ เออ ข้าวเจ้าข้าวเหนียว แซ่บ
มาแล้วมาฟังเสียง
ครับ เรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนก็ เอาผักลงก็เรียบร้อยครับ แบบเด็ดครับ เยี่ยม ตอนแรกก็ ชิมสักคำครับ รสชาติ จะเด็ด แซ่บแค่ไหน อร่อย เชฟที่ชีวิตรับประกัน นี่ครับ มา ครับ อืม แซ่บครับ อ่า ไม่ใช่เนื้อครับ เนื้อไก่เนื้อธรรมดาครับ ครับแซ่บครับ อร่อยมากครับ ของป่า หอมหุ่นๆครับ ทำครับ ชิมสองเทียกับแซ่บสองเทียครับ อืม ยอด เยี่ยมครับ เดี๋ยว มามาครับ กินข้าวแรงครับมื้อนี้ แรงครับแซ่บๆอร่อย เมนูกะหนึ่งกะแกงหน่อไม้ อาหารพื้นบ้านอีสาน ครับเก็บ ของปลาครับของปลา ครับ ผัดเผ็ดปลาไหลไม่เกียด <laughs> ผัดเผ็ดปลาไหลไม่เกียด แซ่บๆเยี่ยมครับ ครับสวัสดีครับ แซ่บๆครับ ขอบคุณมากครับที่ ติดตามเข้ามารับชมครับ คลิป คลิปเรียวคลิป YouTube ครับ ช่องมอดแซบ ปากทางของฮีครับ โอ้แม่ ช่อง ช่องมอดแซบปากทาง ช่องมอดแซบปากทางครับมันมีของนี่ ช่องมอดแซบปากทางครับ ติดตามในทาง YouTube Facebook กะ มอสสิทธิกรครับมอสสิทธิกร คลิปเลี้ยวหรือ โพสต์ Facebook ครับ ทางเพจกะ มอดแซบปากทาง มอดแซบอร่อย ปากทาง <laughs> เวลาเขียน ครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ นี่ พักลงแล้วครับ หอมก็ก็ ตรวจตรวจครับ ผักลงแล้วจะ ตอนนี้ผักดูบ้าง นี่ครับ หอมก็เกาเลยบัดนี้ อืม ก็
ตูให้
สมบูรณ์แบบ
ไอ้ตูให้เบิดสวนพอดี
ไปตูให้ สมบูรณ์แบบเลยครับ เอาผักตูไทยลงครับเนี่ย ครบเลยนะหน่อยเวียด สมบูรณ์เลย เครื่องปรุงยังก็ใส่เบิดแล้ว เรียบร้อย อืมครับเนี่ย ครบ จบกระบวนท่า แซ่บเปิดพิสดารเปิด พิสดาร อ่าแค่นี้แหละครับ เยี่ยมครับแซ่บได้